เราคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าความรู้เรื่องเงินนะคะเป็นสิ่งสำคัญต่อความสุขและก็ความสำเร็จด้านการเงินก็จริงค่ะ แต่มันมีสิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือ Money Mindset ค่ะ หรือวิธีคิดด้านการเงินค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ เผลอๆเนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่ามันส่งผลถึงพฤติกรรมการใช้เงินของเรานั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึง Money Mindset นะคะ เราก็ต้องพูดถึงหนังสือเล่มนี้เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ Money Mindset นะคะ ซึ่งโค้ชหนุ่มเนี่ยได้เขียนออกมาค่ะ เนื้อหาเล่มนี้นะคะ เขาเน้นไปที่วิธีคิดด้านการเงินที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตได้มากที่สุดค่ะ เพื่อความสุขและก็ความสำเร็จด้านการเงินในแบบที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในเล่มนะคะว่า Money Mindset แบบไหนที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราต้องควบคุมโจทย์ทางการเงิน สาม เรื่องต่อไปนี้ให้ได้นะคะ เพื่อให้เราจะได้มีความมั่งคั่งไปตลอดค่ะ เรื่องแรกก็คือเราจะต้องมีรายได้จากการทำงานนะคะ มีเงินกิน มีใช้จ่ายไม่ขาดมือค่ะ เรื่องที่สองก็คือสะสมความมั่งคั่งให้เพิ่มมากขึ้นให้ได้นะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะคะ ความมั่งคั่งมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นตามเวลาและเรื่องที่สามค่ะ ถ้ามันมีโชคร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆแบบไม่คาดฝันนะคะ เราก็ต้องรับมือไหวค่ะ ไม่ทำให้ชีวิตการเงินเนี่ยมันพังทลายหรือเสียหายไปค่ะข้อที่สองค่ะ มันตรวจสอบความมั่งคั่งของเราอยู่เสมอนะคะ ว่าแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยเรามั่งคั่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วนะคะ หนี้สินลดลงไปเท่าไหร่ โดยใช้เทคนิคการทำรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินประจำทุกปีค่ะ ข้อที่สาม มีสูตรบริหารเงินของตัวเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะ ก็ให้ใช้สูตร หกสิบ ยี่สิบห้า สิบห้า หมายถึงใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้จ่ายเพื่อความสุขอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพื่อการออมและการลงทุนค่ะ ส่วนคนที่ใกล้เกษียณก็ต้องปรับสูตรกันสักนิดนึงนะคะ เป็น สี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ ค่ะ ข้อที่สี่เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยมันคือเป้าหมายการเงินที่หลายคนมองข้ามนะคะ เพราะมัวแต่ไปสนอกสนใจเรื่องการลงทุนค่ะ แต่เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินจริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆค่ะ สำคัญถึงขั้นที่ว่าเป็นเป้าหมายแรกของการออมเลยทีเดียวนะคะ โดยเงินสำรองในส่วนนี้นะคะ เราควรจะเก็บเอาไว้ในสัดส่วน หก เท่าของค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือนค่ะ ข้อที่ห้า ถ้าหากมีหนี้แล้วเราจ่ายไม่ไหว ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการเข้าไปเจรจากับสถาบันการเงินค่ะ แล้วก็ควรจะเริ่มคุยทันทีนะคะ เมื่อรู้สึกว่าเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ ข้อที่หก วิธีการคิด ห้า ข้อเพื่อเอาชนะหนี้ ซึ่งคำแนะนำนี้นะคะ มาจากประสบการณ์ของโค้ชหนุ่มเองเลยค่ะ นั่นก็คือข้อแรก เชื่อว่าชีวิตมันไม่ได้เลวร้ายทุกวัน ข้อที่สอง คิดว่าปัญหามันน่าคุ้มที่จะสู้ที่จะแลก ข้อที่สาม ต้องคิดไปข้างหน้าค่ะ คิดแบบมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ข้อที่สี่ พาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่มันสิ้นหวังซะบ้างนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ เป็นนักฝันที่มีแผนการนะคะ นี่ก็เป็นแค่เนื้อหาบางส่วนในเล่มเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วรายละเอียดในเล่มเนี่ยยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมาย รวมแล้วเนี่ย ห้าสิบเอ็ด เรื่องด้วยกันค่ะ เล่มนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอ่านแล้วดีต่อใจ ดีต่อสมอง ดีต่อความหวัง แล้วก็ดีต่อความมั่งคั่งทางการเงินในอนาคตและปัจจุบันค่ะ